นั่นไง หาเจอล่ะ เหลือในบ้านแค่ถุงเดียวเอง แบ่งญาติกาไปหมด
เจ๊แจ๋วบ่นอะไรเจ้ครับ <laughs> บ่นแต่เช้าเลยนะ
ก็แม่นะสิ บ่นว่าอยากทานอะไรร้อนๆ เจ๊จะมาทำโจ๊กให้แม่ วันก่อนเจ๊ว่าเอกสั่งโจ๊กไรซ์เบอร์รี่มาหลายถุงอยู่นะ เธอแจกหมดละมั้ง <laughs>
ครับครับเจ้ ผมเอาไปให้ป้าเฉียดหนึ่งถุง แล้วก็ให้อากบหนึ่งถุงครับ เหลือในบ้านหนึ่งถุงครับ
เอก สั่งมาอีกซะเลย ช่วงนี้แม่ชอบทานอะไรร้อนๆ ตอนหัวค่ำ โจ๊กชงสำเร็จรูปมันสะดวกสบายดี รวดเร็ว ชงเมื่อไหร่ก็ได้ แค่ชงกับน้ำร้อน กินกับอะไรก็อร่อย แม่ชอบมาก ถ้าเธอจะแจกญาติกา เธอก็สั่งมาเผื่อเลย แต่เธอต้องตุนเอาไว้ในบ้านสักสามถุง คุณตาก็ชอบ แม่ก็ชอบ
โอเคครับเจ้ เดี๋ยวผมสั่งข้าวไรซ์เบอร์รี่มาสักหกถุงเลยละกันนะ ถุงละ 1 กิโลกรัม อ๋อ เขามีถุงละ 250 กรัมด้วยนะครับ โจ๊กข้าวหอมมะลิกับโจ๊กข้าวกล้องก็ดีนะครับ ผมจะลองสั่งมาชิมดูครับ อ๋อ <laughs> เจ้จ่ายนะครับ
<laughs> แหม หัวเราะซะแคลนเชียวนะตาเอกคุง ได้ได้ เดี๋ยวเจ๊จ่ายเอง